ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ นึ่งข้าวเหนียวกับอบกระดูกหมูกันนะคะ กิจวัตรประจำวันค่ะ แต่ก็คือกิจวัตรประจำวันที่มันไม่ได้ซ้ำกันทุกวันนะคะ แต่วันนี้ก็คือว่าเราจะมาทำการนึ่งข้าวเหนียวกับอบกระดูกหมู แล้วก็เราก็จะไปให้กับช่างนะคะ ที่เขามาต่อเติมกระหลัดที่บ้าน เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทอดอันนี้นะคะ ตัวหนอนค่ะ พอดีได้มาจาก Asian Market นะคะ จะลองทอดกินนะคะ วันนี้ แล้วก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ค่ะ แล้วก็อบกระดูกหมู3ชั้นนะคะ วันนี้ก็ ทำหลายอย่างค่ะ เพราะว่าหิว แล้วเดี๋ยว ตอนทำ นะคะพี่น้องเรามาเก็บใบสะระแหน่กันนะคะ เราจะมาเก็บผักนะคะ เอาไปทำ ตำส้มหมูนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเลยค่ะ นี่นะคะ ราสเบอร์รี่ นั่นก็คือกระหลัดนะคะ ลุงเคนกำลังต่อเติมกระหลัด ลง ที่จอดรถมอเตอร์โฮมนะคะเขาเรียกว่าโรงจอดรถมอเตอร์โฮมนะคะ พอดีมอเตอร์โฮมที่ได้มามันเป็นคันใหญ่ แต่แล้วก็กระหลัดมัน ไม่ความยาวมันไม่ได้อะค่ะ ลุงเคนก็เลยต่อเติมให้มันยาวขึ้นเพื่อจะเอารถบ้านนะคะเจาะเข้าไปจอดนะคะ ในลักษณะแบบนี้ โอเคค่ะ แล้วนี่นะคะ เป็น ราสเบอร์รี่แซลมอนเบอร์รี่นะคะ ดูสิคะ นี่คือราสเบอร์รี่ กำลัง กินเลยค่ะ กินไม่ค่อยทันนะคะ มันแดงจัด นะคะลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ดูสิคะ ราสเบอร์รี่ สุกเต็มต้นเลยค่ะ กินไม่ทันค่ะ สุกเยอะมากเลย ซูมเข้าไปข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ หวานมากเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็ห่านนะคะ ที่เลี้ยงไว้ หาย เขาเห็นเราแล้วเขาก็จะส่งเสียงร้องแล้วค่ะ จะมีอยู่3ตัวนะคะ ตัวแรกชื่อบ๊อบบี้นะคะ ตัวที่2ชื่อบูธรี่ ตัวเขาจะใหญ่ และตัวที่ชื่อบ๊อบบี้เขาปีกเขาจะดำๆหน่อยนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ ชื่อจิมมี่ค่ะ เราเข้าไปไม่ได้นะคะ เขาจะแหบเราค่ะ นอกจากว่าลุงเคนเข้าไปได้คนเดียวนะคะ เพราะลุงเคนให้อาหารเขาค่ะ แล้วบริเวณนี้ก็จะเป็น ที่อยู่ของห่านนะคะ ล้าวนี้ล้าวเดียวค่ะ ที่อยู่ของห่าน เพราะจะไม่เอาเขาเข้าไปปนกับไก่กับเป็ดนะคะ เพราะว่าเขาชอบไป แหบ เป็ดกับไก่ ตัวเล็กอะค่ะ นู่นก็จะเป็นเป็ดที่เราเลี้ยงไว้นะคะ แต่ยังไม่ออกไข่ค่ะ เพราะเราเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้ประมาณ5 เดือนค่ะ เดี๋ยวประมาณอีกสักเดือนกว่าๆหรือ2 เดือนเขาน่าจะออกไข่ค่ะ แต่เรายังแยกไม่ออกนะคะ ว่าตัวไหนตัวผู้แล้วก็ตัวไหนตัวเมีย แล้วเราก็จะมีไก่นะคะ อยู่4ตัว ที่ให้ไข่แล้วนะคะ4ตัวนี้ให้ไข่แต่ละวันเขาออกไข่ไม่เหมือนกันค่ะ บางวันก็ออกแค่ ฟองหนึ่ง บางวันถ้าเกิดเขาอารมณ์ดีเขาก็จะออก4ฟอง จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ก็คือไก่ต๊อกอะค่ะ ตัวใหญ่ๆอะค่ะ ที่นี่เขาเรียกไก่ตุกีอะค่ะ จะมีตัวหนึ่งนะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่ามันตัวผู้หรือตัวเมีย นี่ก็คือจะเป็นคอกเป็ดคอกไก่นะคะ เราจะมีเป็ด ที่มันให้ไข่แล้วอยู่2ตัวนะคะ มันก็จะออกของมันทุกวันเลย เป็ดนี่เขาจะออกไข่ automatic เลยนะคะ ทุกวันวันละฟองวันละฟอง ขนาดมี2ตัวนะคะ เขายังให้ไข่เราทุกวันเลยแต่ไก่นะแล้วแต่อารมณ์เขาค่ะ ถ้าอารมณ์ดีเขาก็จะไข่ให้เรานะคะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีเขาก็จะไม่ไข่ มี4ตัวบางวันไม่ได้สักใบเลยนะคะ แล้วก็บางวันก็ได้แค่ใบเดียว บางวันก็ได้2ใบ บางวันก็ได้3ใบ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็เลยซื้อไก่มาเพิ่มเพื่อ ที่จะได้ให้ไข่เรามากกว่าเดิมเขาตอนนี้อากาศมันร้อนนะคะ วันนี้อากาศดีหน่อย มีแสงนะคะ เขาจะเข้าไปอยู่ข้างในค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้กระดูกหมูอ่อนเราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีสีสันในลักษณะแบบนี้นะคะ และตอนนี้ก็คือ เรากำลังรวนหมูนะคะ เราจะตำส้มหมู3ชั้นนะคะ เดี๋ยวออกมาหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะทุกคน วันนี้กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมี หมู กระดูกหมู อบ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตำส้มหมูนะคะ แล้วก็นี้ ตัวหนอนทอดนะคะ แล้วนี่ปูที่เหลืออยู่เมื่อวานนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะกินข้าวกันนะคะ โอเคนะคะ เราจะมากินข้าวด้วยกันค่ะ
This looks really good.
เราจะลองกินข้าวเหนียวนะคะ กับตำส้มหมูนะคะ แล้วนี่คือผัก กระถินฝรั่งนะคะ ที่เราเก็บมาจาก ในที่เราปลูกผักอะค่ะ มันขึ้นเอง
Mm. Ooh.
สไปซี่
Mm.
แบบนะเป็นนะสไปซี่กันนะยำ
Oh, it's good.
กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน You eat it?
No, I don't think so. Bug, yeah?
อืม
Mm.
Why you laughing?
Not your everyday <laughs> food for me.
What? What not everyday food?
Bugs.
Special for you.
Yeah. Very special.
ใช้มือแล้วนะคะ You can try กระดิษจังนี่นะ
It's very good. Make really good ribs. Mm. Really good. Excuse me.
I put anything. Soy sauce, oyster sauce, and bean sauce. Add more.
I like this one's very spicy.
มีซอสนะ
It's good. Not too much fish sauce though.
I don't know. Sometimes you think very much, sometimes you think very not very much for you.
<laughs> Sometimes it is.
Sometimes not you not like you can tell me, oh, you put the sauce more, but I can put more.
I think you put lemon in that, right? Mm. It's good.
You want it?
Mm.
Very good.
Okra.
โอเคนะคะ วิดีโอนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs>
โอเค บ๊ายบาย
Bye bye. See you next time.
โอเค โอเค